บ้านติดจำนอง เป็นหนี้เจ้าหนี้อื่น เป็นเจ้าหนี้บัตรเครดิตเจ้าหนี้เงินกู้แล้วเขาฟ้องมาจะสามารถบังคับคดีได้หรือไม่นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่านิติกรรมการจำนองเนี่ยนะครับกรรมสิทธิ์ในที่ดินเนี่ยยังเป็นของคุณอยู่นะ นะไม่เหมือนขายฝากนะขายฝากกรรมสิทธิ์โอนนะหรือกรณีเช่าซื้อเนี่ยนะครับ กรรมสิทธิ์ก็ยังอยู่กับคนที่ให้เช่าซื้อแต่จำนองเนี่ยมันก็คือการซื้อขายบ้านมาแล้วนะแต่ว่าคุณเนี่ยเอาตัวบ้านเนี่ย ไปเป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันการชำระหนี้เงินกู้นะเขาเรียกว่าจำนองนะครับอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะเพราะถ้าเดี๋ยวหยิบยกภาษากฎหมายมาเดี๋ยวจะงงนะก็คือตัวบ้านตัวที่ดินเนี่ย คุณนะครับเป็นเจ้าของนะเป็นเจ้าของแต่ว่าเวลาคุณจะไปโอนอะไรพวกเนี้ยถ้าคุณจะไปโอนคุณก็ต้องจ่ายหนี้จำนองหรือถ้าผู้รับโอนโอนไปก็ต้องรับในส่วนของมูลหนี้จำนองไปด้วยเขาเรียกว่าติดเป็นหนี้บุริมสิทธิ์นะครับติดไปกับที่ดินนะครับ ประการต่อมาเมื่อที่ดินเป็นของคุณบ้านก็เป็นของคุณดังนั้นแล้วเนี่ยเจ้าหนี้รายอื่นเวลาเขาฟ้องมาเช่นหนี้บัตรเครดิตหนี้เงินกู้หนี้ไฟแนนซ์นะครับ เขาก็สามารถ ยึดทรัพย์บังคับคดีได้ฟังให้ดีนะยึดทรัพย์บังคับคดีสามารถบังคับได้เฉพาะทรัพย์สินของลูกหนี้เท่านั้นนะดังนั้นแล้วเนี่ยบ้านที่ติดจำนองเมื่อเป็นทรัพย์สินของลูกหนี้เป็นทรัพย์สินของคุณเจ้าหนี้อื่นก็สามารถยึดได้นะ เจ้าหนี้อื่นยึดได้แต่ เวลาเขายึดทรัพย์ออกขายทอดตลาดแล้วเนี่ยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยทางกฎหมายแล้วนะครับเงินที่ได้จากการขายทอดตลาดต้องหักให้กับทางเจ้าหนี้จำนองเขาก่อนเพราะว่าเจ้าหนี้จำนองนี่คือ number one นะฮะ number one นะต้องหักให้เขาก่อนนะครับหนี้อื่นๆเหลือเท่าไหร่ก็ไปเฉลี่ยกันนะแต่ว่าในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยปกติแล้วเนี่ยพวกเจ้าหนี้รายอื่นเนี่ยเขาก็จะขอต่อศาลว่าขอให้เขาได้รับการชำระก่อนเจ้าหนี้จำนองนะก่อนเจ้าหนี้บุริมสิทธิ์นะนั่นก็เป็นเรื่องที่เขาต้องไปตบตีแย่งชิงเงินยอดหนี้กันนะหักโน่นหักหนี้หักหนี้จำนองหักหนี้ ธนาคารหนี้บัตรเครดิตหนี้ไฟแนนซ์แล้วเหลือเท่าไหร่ก็คืนเรานะแต่ถ้าไม่พอก็ไปยึดทรัพย์สินอื่นต่อนะถ้าหากว่ามีนะครับนะ ก็ สบายใจขึ้นไหมจะบอกว่าสบายใจมันก็ไม่ได้นะได้ฟังอย่างนี้แล้วบางทีก็กังวลมากกว่าเดิมนะว่าบ้านที่ติดจำนองก็สามารถยึดทรัพย์ได้นะครับเอาล่ะถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ